สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตราคาทองเปิดตลาดวันที่หนึ่งกันยายน สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งราคาทองวันนี้ปรับครั้งที่หนึ่งนะคะ ซึ่งปรับเพิ่มขึ้นรวม สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สถานการณ์ราคาทองยังคงปรับสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ รวมถึงการตรึงในอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางของสหรัฐนะคะ ส่วนราคาทองวันนี้ของประกาศสมาคมค้าทอง แล้วก็ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็ออสซิลิสนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองนะคะ ณ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท สี่สิบแปด สตางค์ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ในส่วนของ spot gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ซึ่งปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับเมื่อเช้า แล้วก็ทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดหกจุดห้าสี่เจ็ด เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และในส่วนของค่าเงินบาทนะคะ มีการอ่อนตัวลงนะคะ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ดแปด ลดลง ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ของแต่ละประเภทนะคะ จะมีครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือว่า ห้าสิบ ตังค์นะคะ และก็ หนึ่ง บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะราคาที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับรุ่นและอยู่กับลายนะคะ